เปลี่ยนเงินลงทุนหลักแสนให้กลายเป็นเงินหลักล้านด้วยธุรกิจบ้านให้เช่านั่นเอง ธุรกิจบ้านให้เช่าคือรูปแบบของการสร้าง Passive Income ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถสร้างกระแสเงินสดให้คุณได้ทุกเดือนนะครับ แต่วิธีการเราจะทำอย่างไรล่ะนะครับ วันนี้ถ้าเรายังมี mindset หรือแนวคิดแบบเดิมๆ มันจะเป็นการใช้เงินล้านเพื่อได้เงินแสน ไม่ใช่ใช้เงินแสนเพื่อได้เงินล้านตามที่พี่แบงค์พูดนะครับ พี่แบงค์พูดอย่างนี้หมายความว่าไงนะครับ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ว่าวันนี้วิวัฒนาการของการสร้างบ้านหรือบ้านให้เช่านั้น มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจากยุคอดีตเป็นอย่างมากนะครับ ในยุคอดีตเราก็จะใช้การก่อสร้างโดยการเป็นบ้านปูนนะครับ จะอิฐมอญอิฐมวลเบาอะไรก็แล้วแต่ ดีครับ แต่ว่าพักหลังนะครับ มักเจอปัญหานะครับ เขาเรียกว่างบบานปลายควบคุมต้นทุนไม่ค่อยได้ แถมถ้าโชคไม่ดีก็เจอผู้รับเหมาทิ้งงานอีก ซึ่งพวกเนี้ยเป็นปัจจัยที่ทำให้การก่อสร้างนั้นยากลำบากมากขึ้นนะครับ ก็เลยมีแนวคิดนะครับในการทำบ้านในรูปแบบใหม่ๆ เพราะว่าวัสดุในการทำบ้านในรูปแบบใหม่ๆเดี๋ยวนี้นั้นมันเกิดขึ้นมากมายนะครับ แล้วก็คงทนแข็งแรงแล้วมีประสิทธิภาพสูงด้วยครับ ในตอนนี้พี่แบงค์จะพูดถึงการใช้บ้านน็อกดาวน์มาทำบ้านเช่านะครับ ซึ่งบ้านน็อกดาวน์ที่พี่แบงค์ใช้นั้นเป็นบ้านน็อกดาวน์ของ บี ซี Real Estate นั่นเองนะครับ เป็นโรงงานเลยนะครับ เป็นโรงงานผู้ผลิตบ้านน็อกดาวน์ซึ่งเขามีบ้านน็อกดาวน์สี่รุ่นด้วยกัน เพื่อเอาไปใช้สำหรับบ้านเช่าตามแต่ละกลุ่มเป้าหมายของแต่ละคน เช่นนะครับ เราต้องการไป ปล่อยเช่าสำหรับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มพนักงานโรงงานนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับไม่ต้องการตกแต่งสวยหรูอะไร เพราะว่าทำงานแต่เช้ากลับมืดนะครับ ขอให้นอนสบายไม่ร้อน มีที่ทำอาหารทำกับข้าวเล็กน้อย และก็มีพื้นที่จอดมอเตอร์ไซค์เป็นต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นที่แสนต้นๆเท่านั้นเอง นี่คือโมเดลแบบนี้นะครับ หรือถ้าคุณต้องการพนักงานออฟฟิศนะครับ ที่ อยู่บ้านด้วยหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ มีรถก็ต้องใช้แบบบ้านรุ่นมูจินะครับ แล้วก็กันพื้นที่จอดรถด้านหน้าไว้นะครับสำหรับตอบโจทย์ อย่างนี้ก็เริ่มต้นที่ประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ นี่แหละครับ ใช้เงินแสนแต่สามารถทำหลักล้านได้ ทำหลักล้านได้อย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีที่ดินสักสองงานนะครับ ก็คือ สองร้อย ตารางวา คุณสามารถใช้บ้านทั้งสองแบบนะครับ ได้ประมาณ แปด หลัง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราทำบ้าน สำหรับพนักงานทั่วไปนะครับเราก็เก็บค่าเช่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย แล้วแต่คุณภาพพนักงานนี่เป็นห้องแอร์นะทำห้องแอร์ไปเลยครับ เพราะคุณจะได้ราคามากกว่าแล้วที่สำคัญดีกว่าห้องเช่าที่เขาเช่าอยู่เพราะอะไรของเราเป็นหลังๆเป็นเดี่ยวๆเป็นหลังๆแล้วมีการจัดสวนเล็กน้อยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคุณสามารถเก็บค่าเช่าได้หนึ่งหลังเนี่ย สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับลองนึกภาพดูนะครับว่าสมมติว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับสี่หลังคุณก็ได้ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับประมาณ หมื่นหนึ่ง ใช่ไหมครับ หมื่นหนึ่ง ต่อเดือนนะครับก็ ถ้าเกิดว่าคุณมีที่หนึ่งไร่ก็ได้ถึง แปดหลังนะครับก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับตัวเลขบวกลบนิดหน่อยนะนะครับปีหนึ่งก็เท่าไหร่ครับ สองแสน กว่าบาทนะครับนี่ก็สามารถทำเงินล้านได้ละนะครับสามปีสี่ปีก็คืนทุนละ สองจุดห้า ปีที่พี่แบงค์เคยคำนวณนะประมาณ สองจุดห้า ปีก็คืนทุนแล้วแต่ถ้าเป็นบ้านอิฐบ้านปูนนะครับ คืนทุนช้าเพราะงบบานปลายและที่สำคัญจุดเด่นของการทำธุรกิจบ้านนอกดาวน์คืออะไรรู้ไหม ถ้าทำเลนี้มันไม่ดีนะครับยกทั้งหลังย้ายไปหาทำเลใหม่เลยนี่คือจุดเด่นนะครับนี่แหละครับการลงทุนเงินแสนเพื่อได้เงินล้านตอนนี้เราต้องฉลาดลงทุนในการทำบ้านเช่านะครับใครสนใจอยากทำธุรกิจบ้านเช่าโดยใช้บ้านน็อกดาวน์พี่แบงค์มีหลักสูตรคอร์สออนไลน์สอนให้นะครับตั้งแต่พื้นฐานการเลือกทำเลนะครับการเลือกบ้านการทำการตลาดนะครับจนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจบ้านเช่าเลยสนใจทักเข้ามาครับว่าสนใจเดี๋ยวพี่แบงค์ส่งลิงก์เว็บไซต์ให้ที่สำคัญคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ฟรีแต่รับจำนวนจำกัดนะครับไม่ใช่ทุกคนนะ รับจำนวนจำกัดพี่แบงค์จะคัดเลือกหน่อยใครที่ขอเข้ามาไม่ใช่ได้ทุกคนนะครับจะคัดเลือกจากโปรไฟล์หน่อยคุณช่วยแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพี่แบงค์จะให้หลักสูตรนี้นะครับในการที่จะเปลี่ยนที่ดินนะครับไปเป็นบ้านเช่าใครต้องการมีรายได้แบบ Passive Income ติดตามช่องพี่แบงค์ไว้นะครับแล้วพบกันตอนต่อไปสวัสดีครับ